เอาของตลอด
ให้อีก้ามาช่วยอีกแล้ว <laughs> อันนี้เจ๊เกตขายขี้วัวค่ะ วัวอยู่นี่ค่ะ โอ้ย
ตอนนี้เป็นเมฆโอ้ยเจอกระดาษเนี่ย เย็นแล้วมั้ง นอนแล้วสองก้อนนั่นน่ะ
ไก่คุ้ยฟาง วัวกินฟาง อันนี้กรอบขี้วัว ถุงละยี่สิบ